เขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุดในตอนนี้ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เรนนะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ 7เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 2ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 7ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนเก่งนะคะ สามารถรับมือจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มีความประนีประนอมเห็นอกเห็นใจนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะ มีความขี้สงสารนะคะ ใจดี ใจเย็น แล้วก็มีความเซนซิทีฟในหัวใจมากๆนะคะ มีความขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีสิ่งที่อยากทำ มีคนที่รอคอยนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็มีเกณฑ์จะเป็นรักทางไกลที่จะต้องใช้ความพยายามความอดทน ในการคิดถึงในการรอคอยกันสูงมากๆ พลังงานของคุณก็คือมีคนที่เป็นเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากๆ เป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของคุณ เป็นคนที่คุณรัก เป็นคนที่คุณรอนะคะ แม้ว่าจะยากขนาดไหนไกลขนาดไหนหรือว่าต้องรออีกนานแค่ไหนคุณก็ยังพร้อมหรือว่ายินยอมยินดีที่จะรอต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่มีอะไรอยากบอกกับคุณ 4ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 4ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 6เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของคนคนนี้ก็สวยมากๆนะคะ มีความรักที่จริงใจ มีความหวังดี มีความปรารถนาดี อยากจะอยู่เคียงคู่ อยากจะอยู่เคียงข้าง อยากจะปกป้องคุณ ดูแล take care เอาใจใส่คุณนะคะ ทำทุกวันนี้นะคะ หรือว่ายอมห่างไกลกันในทุกวันนี้ เพื่อความมั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เป็นคนที่จิตใจดีมากๆ แล้วตัวเขาเองในตอนนี้ก็รู้สึกเหงา รู้สึกเศร้ามากๆ ที่ต้องอยู่ห่างไกลจากคุณ ทั้งคิดถึง ทั้งนึกถึงนะคะ หัวใจก็มีแค่เพียงคุณเพียงคนเดียว ไม่ว่าจะมีคนรอบตัว คนใกล้ตัวมีโอกาส หรือว่ามีใครเข้ามาใกล้ พลังงานของคนคนนี้ก็คือไม่สนใจใครเลย ไม่มองใครเลย หัวใจของเขาเป็นของคุณเพียงคนเดียวนะคะ รอคอยแต่คุณเพียงคนเดียว แล้วก็ อาจจะมีความรู้สึกถึงรู้สึกผิดรู้สึกขอโทษนะคะ ที่ห่างไกลจากคุณแล้วก็ไม่ได้ดูแลคุณเท่าที่ควรนะคะ มีความรักมีความหวังดี มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์มั่นคงต่อคุณมากๆ คิดถึงห่วงใยห่วงหาด้วยสุดๆเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณที่สุดนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณที่สุด 5 เหรียญนะคะ อาจจะเป็นการงานการเงินนะคะ ในตอนนี้ที่อาจจะยังไม่มั่นคงมากพอนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขัดสนหรือว่าไม่มีเงินนะคะ มีบ้างนะคะ 5 เหรียญเนาะ อาจจะเป็นการสะสมเงินในช่วงนี้ เพื่ออนาคตที่ดีขึ้น เพื่อความมั่นคงในอนาคต ตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อนะคะ หมดกำลังใจบ้าง แต่ก็คือจะสู้ต่อนะคะ มีเป้าหมายในใจ มีเป้าหมายในอนาคตที่รอคอยนะคะ The Moon นะคะ ความเหงา ความเศร้านะคะ ความท้อแท้ เสียใจ หรือว่าไม่รู้ว่าความห่างไกลจะอยู่กับคุณและเขาไปอีกนานแค่ไหน หรือว่าจะต้องให้คุณรอต่อไปอีกนานแค่ไหนนะคะ 1 ดาบนะคะ เขาจะทำให้ดีที่สุด เขาจะทำจนสุดความสามารถนะคะ จะทำจนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ ในเป้าหมายที่วางแผนไว้ร่วมกันกับคุณ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในหัวใจของเขา ทำทุกวันนี้ อดทนทุกวันนี้ เหนื่อยยากทุกวันนี้ เพื่ออนาคตของคุณและก็เขาที่สดใสมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ Temperance นะคะ รอคอยเฝ้าคอย ต่างคนต่างรอคอยกันและกัน รอคอยฟ้าวันใหม่ รอคอยวันที่คุณทั้งคู่จะได้อยู่เคียงคู่เคียงข้าง หรือว่ารอคอยที่ความมั่นคงในชีวิตมีมากกว่านี้ที่จะสามารถดูแลอยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณได้นะคะ พลังงานของความห่างไกลจำเป็นที่จะต้องห่างไกล มีหน้าที่มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าความห่างไกลนี้จะไม่อยู่ตลอดไปแน่นอนคุณทั้งคู่จะต้องได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันนะคะ ในอนาคตนะคะ เด็กถือดาบนะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์ แม้ไม่ได้พบไม่ได้เจอ แต่ก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไป ใช้การติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆไปก่อน หรืออาจจะหมายถึงว่าเขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็ทำได้ที่สุดเพียงแค่การพูดคุย การโทรหานะคะ ได้ยินเสียงไปก่อน อาจจะยังคงมาพบหน้าพบเจอกับคุณไม่ได้ อยากให้คุณรอคอยเขาอีกหน่อย เขากำลังพยายามอย่างเต็มที่ อย่างสุดความสามารถของเขาที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ หรือว่าหาเงินให้ได้มากกว่านี้ เป็นช่วงในการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างหลักสร้างฐานให้กับชีวิตให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือคุณคือคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาคนเดียวที่เขารัก เขาอยากดูแลเขาอยากปกป้องคุณ เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณ ความห่างไกลนี้จะต้องจบสิ้นลงในสักวัน แล้ววันหนึ่งวันนั้นคุณทั้งคู่จะไม่ห่างไกลกันอีกนะคะ จะอยู่เคียงคู่เคียงข้าง ดูแลกันและกัน ปกป้องกันและกันนะคะ